นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทานังเทติสีลังลักขติ ภาวนานังภาเวตวา เอกโจสขังคัจฉติ เอกโจโมกขังคัจฉติ นิสังสยันติ อิมัสสะธัมมะปริยายัสสะอัตโถสาทายสมันเตหิ สักจังธัมโมโสตโบติณบัดนี้อาตมาจะได้แสดงธรรมีกถา พรรณนาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อจะได้เป็นเครื่องประดับสติปัญญาเพิ่มพูนความ รู้ความฉลาด แก่ท่านสาธุชนทั้งหลายผู้นับถือพระพุทธศาสนา อันว่าโอวานุถาสนีคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น เป็นของดีเป็นของวิเศษนับว่าเป็นแก้วรัตนมงคลของโลกเพราะเหตุใด เพราะเหตุว่า บุญกุศลหรือว่าชีวิตของเรานี้ เมื่อมีคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เราก็รู้จักว่าทางนี้คือทางสวรรค์ทางนี้คือทางนรก ถ้าไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเราก็ไม่รู้ว่า มันเป็นทางนรกอยู่ที่ไหนสวรรค์อยู่ที่ไหน เมื่อมีคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ได้ชี้แจงให้พวกเราเข้าใจว่า คนเราที่เกิดมานั้นแล้วก็จะต้องตาย ตายแล้วก็จะต้องไปเกิดใหม่ ทำไมจึงต้องไปเกิดใหม่ เพราะว่ากิเลสยังไม่หมด เมื่อกิเลสหมดเมื่อไรจึงไม่ต้องเกิดเรียกว่าพระนิพพาน เมื่อยังมีกิเลสอยู่ก็จะต้องมีภพนี้และภพหน้า เมื่อเราทำกรรมดี ก็ไปสู่สวรรค์ เมื่อเราทำกรรมชั่วก็ไปสู่นรก นี่เป็นพระที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้อย่างแน่นอน ไม่เลือก คือว่าคนเรานั้นไม่ไม่เลือกชั้นวรรณะ ไม่ว่าจะเป็นชาติใดภาษาใด ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มียศสูงสุดปานใด หรือผู้ที่ไม่มียศ หรือผู้ที่ ร่ำรวย หรือผู้ที่ยากจน มีฐานะอันเดียวกัน คือความตาย ความตายนั่น ก็เรียกว่าภพนี้ก็เป็นอันหมด เราก็จะต้องไปสู่ภพหน้าต่อไป บางทีเราได้สร้างความดีสร้างบุญสร้างกุศลสร้าง สมาธิทำภาวนาให้เกิดขึ้นแก่ตน ก็จะได้ไปสู่สวรรค์ สวรรค์นั้นคือสถานที่รองรับ บุคคลผู้ที่ทำความดีเรียกว่าบุญกุศล แต่ทีนี้เมื่อเราเกิดความประมาทขึ้นมา เราก็ไม่ทำบุญทำกุศล เราก็มีแต่ว่าสะสมทรัพย์สินเงินทองเข้าของมากเท่าไรยิ่งดี เมื่อเก็บเข้ามาแล้วเราก็ยึดถือ เมื่อยึดถือแล้ว เวลาที่ตายไปนั้น เมื่อจิตของเราประวัติยึดถือในทรัพย์สินสมบัติ มันก็จะต้องไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกาย สารพัดเรียกว่าไปในที่ทุกขติ เพราะเหตุใด เพราะเหตุว่า เมื่อบุคคลไม่ทำความชั่ว และเมื่อบุคคลทำความชั่ว ผลก็จะต้องตอบสนองโดย ไม่ได้หลีกเลี่ยงว่า โอ้ คนนี้มียศถาบรรดาศักดิ์สูง ตายไปแล้ว กรรมต่างๆกลัว กรรมไม่ได้กลัว ผู้ที่เกิดมาเป็นมนุษย์จะสูสูงส่งมียศถาบรรดาศักดิ์สูงส่งปานใด เมื่อทำความชั่วแล้วมันก็จะต้องลงไปนรกแน่นอน แต่ถ้าหากว่าบุคคลที่ไม่มีเงินมีทองมีข้าวมีของแต่มีศรัทธา อุตส่าห์ทำสมาธิอุตส่าห์ภาวนา อุตส่าห์ให้ทานรักษาศีล เขาก็ จะต้องได้ไปสู่สวรรค์นี่ บางคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัสอย่างนี้ ก็ไปเข้าใจว่า ชี้เสือให้วัวกลัวมันไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นของจริง ท่านจึงเรียกว่าเป็นสัจธรรม สวากขาโตภควตาธัมโมธรรมที่พระพุทธเจ้า ตรัสดีแล้ว อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย พระพุทธองค์ทรงได้ทรงแสดงว่า ทานังเทติการให้ทาน การให้ทานนั้น ก็จะต้องรู้จักประมาณในการให้ทานว่าการให้ทานจะไปเกิดเป็นประโยชน์อย่างไร บางทีเมื่อการให้ทานแล้วนี่ เราไปคิดเอาในใจว่าเมื่อ ให้ทานหนึ่งแล้วจะต้องได้สองหรือว่าเมื่อให้ทานเท่านี้ก็จะต้องรวยกว่าการที่เราให้ทานต่อไป ถ้าคิดอย่างนั้น การบุญการกุศลก็ไม่บริสุทธิ์ แต่การคิดให้ทานนั้น จำเป็นที่จะต้องมีจิตเป็นเมตตา จิตนี่ต้องตั้งเมตตาจิตไว้ ว่าเราจะเฉลี่ยความสุขให้แก่บุคคลผู้อื่น เพราะเหตุที่ว่า เมื่อเรามีการบริจาคขึ้นมาแล้วมันเกิดจากความเมตตาจิต ความเมตตาจิตนี่เป็นตัวประกันที่มีความสำคัญ เมื่อเมตตาแล้วเราก็เฉลี่ยความสุขของเราแบ่งปันแก่บุคคลผู้อื่น ตามความสามารถที่จะพึงกระทำได้ ทีนี้เมื่อเราให้ทานแล้ว เราก็จะต้องเพิ่มบุญกุศลของเราให้มากกว่าการให้ทานก็คือการรักษาศีล การรักษาศีลนั้นอย่างน้อยที่สุดศีลห้าต้องเป็นศีลที่ประจำตัวเรา ศีลห้าคือการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ขโมยของคนอื่น ไม่ประพฤติข่มขืนอนาจารไม่โกหกหลอกลวง ไม่กินเหล้าเมาสุรายาเสพติดเหล่านี้เรียกว่ามีศีล ศีลนั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่า มัชเชกัลยาณังคือศีล อาทิกัลยาณังคือการให้ทาน มัชเชกัลยาณังคือการรักษาศีล ปริโสปริโยสานกัลยาณังงามในที่สุดคือ งามในที่สุดคือการทำสมาธิ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลาย เมื่อความ ที่เราต้องการพัฒนาตัวเราเองแล้ว เราก็จะต้องหาศีลนี่ประกอบไว้ เพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ สีเลนะสุขติงยันติคนจะไปสวรรค์ได้ก็เพราะศีล
My my second
สีเลนะโภคสัมปทาคนจะร่ำรวยได้ก็เพราะศีล
Five minutes, yeah.
สีเลนะนิพพุติง ยันติ
I know you want me to wait here?
คนจะไปถึงพระนิพพานได้ก็เพราะศีล เพราะฉะนั้นศีลจึงมีความสำคัญ ตลอดจนกระทั่งทั้งพระภิกษุสามเณรทั้งหลายที่เรียกว่าเป็นบรรพชิต แล้วก็มาถึงผู้ที่ เรียกว่า <coughs> ฆราวาสก็จำเป็นที่จะต้อง มีศีล ศีลก็ลดลั่นกันไปพระภิกษุก็มีสองร้อยยี่สิบเจ็ด ญาติโยมทั้งหลายก็มีห้าอย่างนี้ เมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็จะต้อง พยายามพัฒนาตัวเราให้สูงขึ้น ให้ทานแล้วก็รักษาศีลแล้ว เมื่อรักษาศีลแล้วเราก็จะต้องทำการภาวนา ภาวนาก็คือการทำสมาธิ ทำสมาธิก็คือการทำสมาธิที่ มีความ สงบจิต ทำยังไงจิตของเราถึงจะสงบ เพราะว่าการทำสมาธินั่นพระพุทธเจ้าตรัสว่า เรากำลังดำเนินมรรคก็เรียกว่ามรรคทั้งแปด มรรคทั้งแปดมีข้อสุดท้ายก็คือข้อที่แปดเรียกว่าสัมมาสมาธิ เราก็ได้ทำสมาธิขึ้นในตัวของเรา แม้ว่าจะเป็นสมาธิเล็กๆน้อยๆก็ยังมีผล เพราะฉะนั้นท่านถึงเปรียบเทียบว่าพระภิกษุที่บวชเข้ามาแล้วในพระพุทธศาสนานี้ ถ้าหากว่าไม่ได้ทำสมาธิ ไม่รู้จักวิธีการทำสมาธิไม่สามารถที่จะทำสมาธิให้แก่ตนได้ ท่านว่า พระภิกษุรูปนั้นเท่ากันกับว่าผู้ที่มีผู้ที่มารับจ้างเฝ้าพระพุทธศาสนา เหมือนกันกับคนที่ไปรับจ้างเลี้ยงโคอย่างนี้ เรียกว่าไม่ใช่เป็นเจ้าของโค เพราะฉะนั้นตื่นขึ้นไปตอนเช้าไปบิณฑบาตก็ไปรับค่าจ้าง ในแต่ละวันแต่ละวัน นี่คือพระภิกษุที่ที่ไม่ได้ทำสมาธิ แต่พระภิกษุทำสมาธิไม่ต้องมากเท่าสักไก่ปรบปีก ไก่ปรบปีกมันก็นาทีเดียว อย่างนี้ หรือว่าพยายามทำเป็นยี่สิบนาทีสามสิบนาทีเป็นชั่วโมง นั่นก็ยิ่งดีถ้าหากว่าภิกษุใดทำเช่นนั้น ท่านกล่าวว่าเป็นประดุจจะ เป็นเจ้าของพระพุทธศาสนา เป็นเจ้าของพระพุทธศาสนาเวลาตื่นเช้าขึ้นไปบิณฑบาตถือว่าไปโปรดสัตว์อย่างนี้มันคนละเรื่องเลย เพราะเหตุนั้นเองแลพระองค์จึงได้ทรงแสดงว่าทานังเทติ การให้ทาน สีรังลักขติการรักษาศีล ภาวนานังภาเวตวา การบำเพ็ญภาวนาเอกโจอันว่าคนบางพวก สุขขังคจติจะต้องไปสู่สุคติ เอกโจอันว่าคนบางพวกก็จะไปสู่ สวรรค์และนิพพานอย่างนี้โมกขังคจติก็ไปสู่พระนิพพาน นิสังสยันติเราไม่ต้องสงสัย พระองค์บอกว่าไม่ต้องสงสัย เมื่อทำอย่างนี้แล้วชีวิตนี่จะเป็นของมีค่ามหาศาล แต่ถ้าหากว่าไม่ทำแล้วชีวิตมันก็ต่ำค่าลงไป ชีวิตของคนเรานี่เป็นของที่มีค่ามหาศาลที่สุด เมื่อสามารถทำศีลให้เกิดขึ้นสมาธิเกิดขึ้น ปัญญาให้เกิดขึ้นแล้ว ชีวิตก็จะเป็นของที่มีค่า หาราคานับไม่ถ้วน และก็มีความสุขในแต่ละภพละชาติที่เราจะต้องไปเกิดต่อไปสวัสดี
สา
ยะถา วริวหาปุรา ปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวสมิจจตุ สัพเพปเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยตามณิโชติรโสยตา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัต วันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ